วันนี้เตรียมชุดพร้อมใส่เสื้อแขนยาว มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะ มาจะพามาชมต้นมันเป็นยังไงนะคะ มันก็ เยอะอยู่นะแถวนี้ เยอะมากเลยค่ะ ต้นมันเยอะมากเลย แบล็คเบอร์รี่ตรงนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราได้แบล็คเบอร์รี่มาเยอะเลยนะ สองถุง เราก็อีกถุงนึงยังไม่ล้าง อันนี้ล้างแล้ว จะเทลง ใน กระทะค่ะ เราจะล้างอีกถุงก่อน นี่อีกถุง นี่ที่เราเก็บมาได้นะคะวันนี้ แบล็คเบอร์รี่เยอะมากเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆ ก็เลยแบบ อดที่จะเก็บไม่ได้พอเดินไปเห็น แฟนเขาไม่ได้อยากให้เก็บหรอกค่ะ เขาก็ยืนรอเราบางทีเขาก็เก็บช่วย คือ ซื้อกินมันก็ไม่ได้แพงมาก กระปุกหนึ่งก็ประมาณสาม ปอนด์ แต่เราอยากทำของเราเองค่ะ ทำแยมกันค่ะ แบล็คเบอร์รี่ที่เราได้มา เยอะแยะเลย
ทำแยมทำแบบนี้ค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็เอาไปกรอง กรองเอากากมันออกนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ
นี่ค่ะแยมของเรา สองหม้อเลย อันนั้นยังไม่ข้น นี่ใกล้จะข้นแล้วค่ะ ใกล้จะพอแล้วเนี่ย อีกหน่อยก็จะปิดหม้อแล้วค่ะ
People
แยมที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ
having an ex.
เราก็จะมา
Recently, I was like, I'm just gonna give up.
เอาใส่กระปุกค่ะมันเย็นแล้ว
I don't really care anymore. It's fine. It's like I still want it. I'd love to find someone to settle down with eventually.
อันนี้แบบไม่มี กากนะคะ
I'd have a little house by the sea, and I would like to get married.
เราทำแบบ มี มีเม็ดด้วยก็มีนะคะ
That sounds like a lot of fun.
เราปั่นให้มันละเอียดหน่อย
I think
แต่อันนี้ปั่นแล้วก็กรองเอาน้ำค่ะ
because I'm nervous, I've gone quite quiet.
อันนี้แบบ ละเอียดค่ะ
Normally I'm the biggest talker.
Would you say in the right circumstances that you could, like, talk for ages on end?
Normally.
That was my main concern tonight, was that I was worried that I'd be, like, cutting you off at different points, and that's...
เสร็จแล้วค่ะ ทำแยมไว้ทานค่ะ ได้สิบกระปุก สิบเอ็ด สิบสองกระปุก เอาไปให้พ่อแล้ว เยอะมาก ทำไว้กินนานๆเลย